ทุกคนเคยออกไปเที่ยวแบบไม่แพลนกันไหมคะ ทริปนี้เป็นการเดินทางที่เราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเลย พอหลังจากเลิกงานก็แค่รู้สึกว่า เอ้ย อยากออกไปเที่ยวว่ะ ซึ่งจังหวัดที่เราอยู่ใกล้ที่สุดตอนนี้ก็คือจังหวัดพังงา งั้นไป เราไปเที่ยวพังงากัน อย่างแรกที่เรากังวลก็คือ คืนนี้เราจะนอนกันที่ไหน เรามานั่งหาที่พักกันในแมปและได้มาเจอกับที่นี่ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ที่เราเห็นในรูปแล้วมันน่ารักมากเลย และหลังบ้านก็ยังติดกับน้ำด้วย ซึ่งตอนเราไปถึงก็ดึกแล้ว ไม่น่าจะมองเห็นอะไร แต่ไม่เป็นไร ไว้เราค่อยตื่นมาดูวิวสวยๆกันพรุ่งนี้ตอนเช้าแทน บรรยากาศตอนเช้าที่นี่มันทำให้เรานึกถึงฉากบ้านริมน้ำในหนังสมัยก่อนเลยอะ มันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็สงบ แถมยังมีคุณกำไลมานั่งเล่นเป็นเพื่อนเราด้วย และที่นี่ก็ยังมีจักรยานให้เราไปปั่นเล่นรอบหมู่บ้านกันด้วยนะ เราก็จะเห็นวิถีการใช้ชีวิตของผู้คนแถวนี้ อย่างเช่นการทำประมง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากก็คือขนมจีน ขนมจีนที่พังงานะ ให้ผักเยอะมาก ถูกใจคนชอบกินผักอย่างเราที่สุดเลย กินอิ่มแล้วเราก็ต้องออกไปหาอะไรทำกันซะหน่อย ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวฮิตๆของคนที่มาเที่ยวแถวท้ายเหมืองก็คือ การล่องแพไม้ไผ่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถสองแถวโอ้ซิ่งอยู่เลย
บอกตรงๆเลยว่าก่อนจะมาล่องแพเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสวยหรือจะอะไรเลย แต่ยอมรับเลยว่าพอได้มาสัมผัสจริงๆอ่ะ กลับเป็นที่ที่เราชอบมากที่สุดเลยอ่ะ ด้วยความที่ธรรมชาติมันสวยแล้วก็ยังได้เห็นงูตัวเป็นๆอยู่บนหัวเราแบบใกล้มาก เราว่าความสนุกของการมาเที่ยวแบบไม่มีแพลนก็คือ เราไม่รู้อะไรเลย แล้วมันทำให้เราตื่นเต้นกับทุกอย่างไปหมด เหมือนกับที่เรากำลังตื่นเต้นกับดอกสีเหลืองข้างทางนี้ ที่ดูนาฬิกาอีกทีเราก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงในการลงไปถ่ายรูปเล่น แต่ก็เราไม่ได้มีแพลน ไม่ได้รีบไปไหนนี่นา และสุดท้ายก่อนกลับ เราก็แวะมาเดินเล่นที่ตะกั่วป่า ซึ่งเป็นเมืองเก่าของพังงา ที่จนถึงปัจจุบันก็ยังคงดูคลาสสิกและมีมนต์เสน่ห์ เราว่าพังงามันเท่มากๆเลยล่ะ บางทีการที่เราไม่ได้วางแผน มันก็มีข้อดีตรงที่เราไม่ต้องคาดหวัง ไม่ได้ตั้งคะแนนไว้ในใจ ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องสวยกว่านี้ หรือจะต้องดีกว่านี้ บางทีเราก็แค่ออกไปทำมันเลย และเรียนรู้ไปพร้อมๆกับมัน มันก็ทำให้เรามีความสุข แบบสุขจริงๆ